มีคนถามมาว่าทำไมปลาคาร์ฟของเขาถึงชอบนอนก้นบ่อเวลาฝนตก
อ๋อ มันเป็นเรื่องปกติเลยครับ ช่วงหน้าฝนหรือเวลาฝนตกบ่อยๆ อากาศสวิง น้ำในบ่อจะเย็นลง ปลาคาร์ฟเลือกนอนนิ่ง ๆ อยู่ก้นบ่อเพื่อประหยัดพลังงาน แล้วก็ช่วงเวลาฝนตกออกซิเจนในน้ำจะลดน้อยลง พูดง่ายๆเลย มันเป็นพฤติกรรมธรรมชาติที่ช่วยให้ปลาปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป
อ๋อ แล้วอย่างงี้เรามีวิธีแก้หรือป้องกันไหมครับ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้อากาศสวิงบ่อยมาก
ใช่เลยครับ ช่วงนี้ฝนตกอากาศสวิงบ่อยมาก ถ้าอยากช่วยปลาให้สบายขึ้น ก็ลองทำตามนี้ครับ เช็คบ่อกรอง ดูว่ามีของเสียอุดตันไหม น้ำยังไหลเวียนดีอยู่ไหม เพิ่มออกซิเจนให้เพียงพอ เพราะช่วงฝนตกออกซิเจนในน้ำอาจน้อยลง เตรียงเครื่องสำรองไฟ เผื่อกรณีไฟดับปลาจะได้ไม่ขาดออกซิเจน หากไฟดับนาน แค่นี้ก็ช่วยให้ปลาสบายตัว ไม่เครียดและไม่ป่วยง่ายแล้วครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย อย่าลืมดูแลปลากันด้วยนะครับ
ถ้าอยากพูดคุยกับคนเลี้ยงปลาคาร์ฟจากทั่วประเทศ หรืออัปเดตปลานำเข้าใหม่ๆ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิป เพื่อเข้ากลุ่ม LINE Interfish Community ได้เลยครับ แล้วเจอกันในกลุ่มนะครับ